กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมตาหนวดนะ เจอกันอีกแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ กลุ่มนะอย่างที่บอกไปไม่ถึงกับ 100% เนาะ รอบนี้ขอตามเจ๊สวยหน่อยละกัน สาวถ้ำเนาะเดี๋ยวเราไปลองจัดสาวถ้ำกันเลยดีกว่า ก็อย่างที่บอกไปกลุ่มไม่ถึงกับ 100% มีเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจมีการพูดคุยนะ มีเกมไหนมาเกมไหนจัดเกมไหนแตกนะ ก็มีบอกในกลุ่มพูดคุยได้ครับผมอ่ะคร่าวๆแค่นี้เดี๋ยวจะหมดเวลาละ เดี๋ยวผมไปดูถ้ำก่อนละกันสำหรับถ้ำเนาะ วันนี้ผมจัดทุนหนักนะ ต่อจากเมื่อเช้า 3,068 บาท ก็ซื้ออย่างเดียวเลยนะ แต่ว่ารอบนี้ขอทุนหนักหน่อย ดูสิจะเป็นยังไง โอเค ขอซื้อไม้แรกเลยนะ ไม่หมุนเลย ไม้แรก 1,000 นะ เบ็ด 20 ครับผม จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไร ไม่ได้ซื้อเพื่อขิงใครนะ <laughs> ซื้อเพื่อ ดูเชิงเฉยๆเพื่อนๆ เงียบครับ ก็จะสังเกตได้เวลาเข้าฟรีหรือซื้อฟรี ถ้าเม็ดแรกมันจ่าย พอมีหวังนะ แต่ถ้าเม็ดแรกไม่จ่ายอันเนี้ยทำใจไว้เลยครับผม <laughs> อย่างเช่นตอนนี้ ก็ได้อยู่ เกินครึ่ง แต่ยังไม่เท่ากับที่เราซื้อไปเนาะ มาครับ เคได้อยู่ โอเค ซื้อ 1,000 นะ ใกล้ละ ใกล้ความจริง โอ้โห เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะแตกในให้เราด้วย <laughs> ฝันเฟื่อง อ่ะ ขาดทุนนะ เกือบจะเท่าทุนที่ซื้อ โอเค ไม่เป็นไร เปิดออโต้นะ 30 หมุนเบ็ด 30 นะครับ ดูว่าจะมาหรือเปล่า ทุน 3,000 ไม่จำเป็นต้องแตกหลักหมื่นหลักแสน ขอแค่ ไม่เกลือก็พอ 3,000 ได้สัก 2,000 อะไรเงี้ย ถ้ามันไม่มาเลยจริงๆก็ 500 ก็ยังดีนะเพื่อน <laughs> กำไร เพราะว่า เราก็ต้องเซฟตัวเองไว้แหละ อาบ อู้จัดมาดิครับ เจมาจัดมาดิครับยังไงเม็ดนี้เค ไม่เคเลย นิดหน่อยกลุ่มกลุ่ม ขอเปิดเทอร์โบนะ ยังไง โอ้โห เคชั้นสอง โอ้โห เป็นอย่าง ผักเขียว มาดิครับหน้าทองช่องแรกปาบ นะไม่เป็นไร ปิดเทอร์โบนะรู้สึกว่า พอเปิดแล้วมัน ไม่ค่อยจ่าย เรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆแล้วกันรอบนี้ ขอสัก 2,000 จัดมาดิครับยังไง โอ้โห เสียดาย จะเจอตัวแพงไหม มาดิครับก็มาดิครับ ขอดู อีกสักไม้หนึ่ง จะเป็นยังไง เป็น30กับการซื้อ รอบที่2นะ ไม้แรกมันเกลือไง รอบที่2อุ้ยน็อตน้ำเงินว่ะ จัดมาดิครับยังไง เคมาคอมโบไหม ผักเขียวน็อตน้ำเงินโอ้โห อย่างนี้ ปะโถ คิว หวายเชื่อมผักเขียว โอ้โห จะให้หน่อยก็ไม่ได้นะ เท่าไหร่ครับ405 77โอ้ย ใจอ่อนแอแรแอแร ตอนนี้ไม่หวังจะซื้อฟรีละ ตอนนี้คือหวังแค่แตกนอกอย่างเดียวเลย เพราะ เกลือจัด เรื่อยๆแล้วกันนะทุกท่านนะ ขอเบ็ด30ไปก่อน อย่างน้อยมันก็ทำให้เราโบ๊ะได้ จัดมาดิขอตัวแพงครับ มาดินิดนึง ยังไง ค่อนข้างที่จะแบบ ถามว่าดีไหมก็ ไม่ดีเลย บทนี้ สาวถ้ำ จัดมา อู้ โอ้โห อ่ะขอเป็นออโต้นะ30ครับ ลุ้นอย่างเดียวลุ้นแตกนอกนะ แตกนอกอย่างเดียวคือแบบ กลับไปเข้าฟรีเองนะเราไม่ซื้อละ เราไม่ไหวกับการซื้อเพื่อนๆยังไง โอเค คอมโบมา วายเชื่อม อ่ะ จังหวะนี้มีลุ้น ช่องว่างเยอะ ปาบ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 มา โอเค ขอให้ดีนะ เข้าให้ทั้งที มาดิผักเขียว โอ้โห อะไรวะ เจมา โอ้ ตายเขียดแล้วก็ เจมา <laughs> ไม่หวังแล้ว โอ้ น็อตน้ำเงินก้อนโตก้อนแรก 1,440 บาทเพื่อนอ่ะ ขอคอมโบอีก ขออีก เฮ้ย ช่างวะนี่ ลูกรัก <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไร มาครับ เม็ดสุดท้ายสาธุ อาดี10มา เอแบบหู 1,785 อ่ะฟื้นคืนชีพ หลังจากที่ซื้อแล้วขาดทุนนะเพื่อน โอเคเบาๆเจมา จัดนิดนึงคิวช่อง3ปาด โอเคน็อตน้ำเงิน ปาด โอ้โห ทำไม ใส่ไปเลยครับไปเบ็ด40 10มาดิครับ โอ้ยากว่า เจมาหน้าทอง ค่อนข้างที่จะแบบ เกลือจัด เกลือทุกเม็ด ไม่ว่าจะน้อยหรือจะมากหรือจะอะไร ไปดีครับ ยังไง โอ้โห ตาย ตายเย็นเขียดอะก้า เฮ้ย ไม้นี้ทุกคนว่าเข้าไหม มีโอกาสน้อยมาก <laughs> ฮึบ อ่ะ อีกสักไม้หนึ่งเนาะ รอดคือรอด ไม่รอดก็คือพอนั้นเพื่อนนะ จะเท่าไหร่ก็เท่านั้น ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมคนนี้ด้วย ไปครับ จัดมา อย่าลีลา อย่ารีรอ ขอแค่คอมโบดีๆ และจ่ายตัวแพงๆให้ผมหน่อย มา โอเค เม็ดแรก ไอ้มันไม่คอมโบ ยังไง จัดมา ผักเขียว โอ้ย เกลือจะจัด ไม่มีต่อแล้วนะ คงไม่จ่ายแล้วแหละ นะ เสาเล่นน้องทำเสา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 448เสาแล้ว พอแล้วเพื่อน <laughs> เพื่อนรัก <laughs> เกินไปว่ะ ขาดทุน 1,500 บาทนะ ขอคืนแล้วกัน 1,500 ไม่ไหวจะเคลียร์ ก็พอแล้ว จริงๆมันก็ต้องได้แบบเยอะกว่านี้นะ มันไม่จ่ายก็คือไม่จ่าย ไม่จ่ายแล้วก็ไปดิ อยู่ทำไม อยู่ก็ให้หมดดิ นะ โอเค รอบนี้ไม่ได้จังหวะมาไม่ดีเลย ก็เปลี่ยนเกมซะ เดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นดีกว่าเนาะ เก็บทุนไว้เล่นเกมอื่น รอบนี้มา 3,000 นะ ขาดทุนไป 1,500 ก็ขอคืน 1,500 แล้วกันไปเล่นเกมอื่น อย่างที่บอกไปมันไม่ไหวก็แค่เปลี่ยนเกมเอง เราไม่จำเป็นต้องฝืนอยู่ต่อนะเพื่อนนะ โอเคสำหรับรอบนี้สาวทำไม่ได้ทะลุเป้าหมายไม่ได้อะไรเลย มีแต่ขาดทุนและดูดยับ ก็ผมตาหนวดพอแค่นี้เนาะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย ก่อนจากลากันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ ในรอบนี้สวัสดีครับ